ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ คุณผู้ชมท่ามกลางความสับสนไม่น้อยนะครับว่าการสลับฉีดวัคซีนไขว้แบรนด์ไขว้ชนิดกันหรือกระทั่งการฉีดวัคซีนแบบ booster เข็มที่ 3 มันจะเป็นสิ่งที่ชัดเจนหรือไม่นะครับคำตอบเรื่องหนึ่งอาจจะอยู่ที่การไปตรวจหาภูมิหลังจากที่เราฉีดวัคซีนเดิมไปแล้วเนี่ยว่ามันขึ้นหรือลดลงมีมากน้อยแค่ไหนอย่างไร อาจเป็นคำตอบครั้งสำคัญติดตามจากรายงานพิเศษที่นี้กับคุณกิรติผู้ระหงครับ
การแพร่ระบาดโควิด -19 ในประเทศไทยลุกลามต่อเนื่องและยังกลายพันธุ์รุนแรงมากขึ้น หลายฝ่ายจึงเรียกร้องให้รัฐบาลนำเข้าวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ และมีข้อถกเถียงกันว่าคนที่ฉีดซิโนแวคครบ 2 โดสแล้ว จะสามารถลดความรุนแรงของโรคได้หรือไม่ ทีมข่าวช่องวัน 31 ทดสอบตรวจวัดระดับภูมิคุ้มกันร่างกาย ชายอายุ 36 ปี ฉีดซิโนแวคครบ 2 เข็มนาน 1 เดือน 1 สัปดาห์ มีระดับภูมิคุ้มกันสูงถึง 730.90 ยูนิตต่อมิลลิลิตร หญิงอายุ 33 ปี ฉีดแอสตราเซเนกา 1 เข็ม นาน 1 เดือน มีระดับภูมิคุ้มกัน 533.50 ยูนิตต่อมิลลิลิตร และชายอายุ 22 ปี ยังไม่เคยฉีดวัคซีน มีระดับภูมิคุ้มกันราว 6.8 ยูนิตต่อมิลลิลิตร นักวิจัยด้านไวรัสวิทยาบอกว่าตัวเลขที่ออกมายืนยันได้เพียงว่าร่างกายมีการตอบสนองวัคซีน ซึ่งตัวเลขยิ่งสูงถือว่ายิ่งดี แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าค่ามาตรฐานคือเท่าไหร่ หรือต้องมากแค่ไหนจึงจะสามารถยับยั้งการติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์ได้
700 กว่าเนี่ยสิ่งเดียวที่จะตอบได้คือภูมิคุ้มกันขึ้น คือมีแอนติบอดีขึ้นแสดงวัคซีนร่างกายเราเห็นวัคซีนแล้วแล้วมีการสร้างการตอบสนองต่อวัคซีน แต่สิ่งตอบสนองนั้นนะจะคุ้มกันหรือเปล่าเนี่ยตอบไม่ได้ เพราะแอนติบอดีเนี่ยจริงๆแล้วมันสร้างขึ้นมามากมาย มากมาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีแอนติบอดีตัวดีก็คือตัวที่ทำหน้าที่โดยตรงเลยคือจับและป้องกันไม่ให้ไวรัสเข้าสู่เซลล์ ตัวนั้นเราเรียกว่า neutralizing antibody กับแอนติบอดีที่จับสเปะสปะ อันนั้นคือตัวที่เขาวัดถ้าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยเขาจะเป็นการวัดทั้งหมดเลยที่มี
ดร.อนันต์ยังเผยถึงผลการทดลองของคณะแพทย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับทีมวิจัยไบโอเทค สวทช.ที่ตรวจภูมิคุ้มกันของประชาชนฉีดวัคซีนซิโนแวคครบ 2 เข็ม พบว่าทุกๆ 40 วันระดับภูมิคุ้มกันจะลดลงครึ่งหนึ่งหรือ 50% จึงต้องฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ให้ประชาชนในระยะเวลาราว 3 เดือนหลังฉีดครบ 2 เข็มเพื่อเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันให้มากพอยับยั้งสายพันธุ์เดลต้าได้ซึ่งวัคซีนที่เหมาะสมควรเป็นวัคซีนแบบสลับ
เข็ม3ตัวเดิมเนี่ยผลที่ออกมาดูไม่ดีเท่ากับเข็ม3แบบตีสลับ เช่น เราใส่เชื้อตาย แล้วเราไป boost หรือกระตุ้นด้วย mRNA หรือเชื้อตายต่อด้วย viral vector ของ AstraZeneca เนี่ยภูมิคุ้มกันเนี่ย มันจะถูกทำดีดตัวให้สูงขึ้น
ในขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่มั่นใจวัคซีนสูตรสลับกลัวผลข้างเคียงและความไม่ปลอดภัย และพร้อมจะชะลอการฉีดวัคซีนออกไปหากจำเป็นต้องฉีดซีโนแวคทั้ง2เข็ม
ความจริงถ้าเอาตามหลักการเนี่ยก็ไม่โอเค การที่เอามาปรับเป็นโดสเดียวหรือพวกนี้ถ้ามันเกิดปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ผลิตเขาอาจจะไม่รับผิดชอบพอเขาแจ้งมาว่าของเขาเนี่ยจะต้องฉีด2โดสถ้าเป็นซีโนแวคผมก็จะเลือกสละสิทธิ์ครับผม
เพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชน นายแพทย์โอภาส อธิบดีกรมควบคุมโรคย้ำว่าแม้จะมีคำเตือนจากองค์การอนามัยโลกเรื่องสลับชนิดวัคซีน หน่วยงานสาธารณสุขของไทยมีข้อมูลวิชาการสนับสนุนสามารถดำเนินการได้ซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละประเทศ มณศักดิ์ คล่องชัยนันท์และนิติศาสตร์โพธิพิทักษ์ถ่ายภาพ กีรติพุระหงษ์เอาให้ชัดรายงาน
รายงานชิ้นนี้สำคัญมากๆขอบคุณน้องโกสกิริตนะครับเป็นข้อมูลสำคัญด้วย
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ